สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่ช่องแทนใจชาแนลนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนะคะทุกคนนี่ เล่นกันแล้วนะคะทุกคนเป็นเกมเกมแข่งขันนะคะทุกคนตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะเราจะได้คือทุกคนเราก็เริ่มเรียนแล้ว ทีมคือเราภาษาอังกฤษคือเราจะไม่ได้มาคืออะไรทุกคนแต่เราก็แต่งตามลุคของเราที่เราชอบนะคะทุกคนเพราะ เราภาษาอังกฤษเราไม่รู้อ่ะทุกคน อันนี้เราพูดจริงๆ ทุกคนถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูก็ได้นะคะ เราก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะ เราก็จะมาแต่งตามลุคกันเลยเผื่อจะสวยแล้วก็เผื่อจะ ได้เข้าประกวดเนาะ แบบได้หนึ่งอะ ได้เป็น ที่หนึ่งแต่ทุกคนรู้ไหม ว่า เอ่อ ที่เราจะจะบอกว่าที่เราได้มากที่สุดเป็นอันดับคืออันดับที่สองทุกคนเราได้มาก เลย นะ สึกรูปหัวใจก่อน กระเป๋าสีชมพูน่ารัก แต่เราขอใส่หมวกก่อนนะ ไม่ปีกไม่เอา นี่แหละสวยแล้วทุกคน อันนี้เขาจะมีเวลาจำกัดแค่ประมาณสามนาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอารองเท้านี้ดีกว่า สวยดี ต่อไปก็จะเป็นเสื้อบ้างนะ สไตล์ของตัวเองนะคน เราจะเอาตัวนี้ เสื้อ เอาไว้นี้ดีกว่า ก็น่าจะเสร็จแล้วนะ ดูดูก่อนก่อนเผื่อจะมีเสื้อสวยๆให้ใส่ โอเค เราเอาเสื้อนี้ โอเคสวยอยู่เนี่ยมีนมด้วยทุกคนนะกลัว กระเป๋าเอาแล้ว อันนี้จะเป็นแต่งหน้า วี ไอ พี นะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากเล่นเกมแบบนี้เดี๋ยวฉันจะเขียน ฉันไม่ได้เขียนใต้คอมเมนต์นะคนแต่ฉันจะเขียนเอ่อ ตัวคำอธิบายนะคะทุกคน ไปดูด้านล่างเลยนะคะด้านล่าง ตอนนี้ เขาบอกว่าทีมคือแบบว่าสมมติทีมคือสบายไปแล้วแต่ขอให้โชคดี แต่ตอนนี้ต้องมีไว้ดูแลตัวเองให้ดีอ่ะทุกคนเรามาร้องเพลงอะไรของเราก็ไม่รู้นะ แต่หน้าเขาขอดูก่อน ทุกคนวันนี้เป็นเวลา สี่สิบแปดนาทีนะเอ้ยสี่สิบห้าสี่สิบห้าวินาทีนะคะทุกคน ทุกคนเราก็แต่งกันแบบนี้เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะ สไตล์เรามันมันมันเหมือนกับอันนี้หรือเปล่านะคะ สามห้าสามสี่สามสามสามสองสามเอ็ดสามสิบ ยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบ หก ห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่ สาม สาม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 สองหนึ่ง ไปพิว อืม สวยไหมล่ะ ฉันบอกแล้วฉันสวย นี่เช็คก่อนอ่านี่อ่า เออเช็คเข้าไปเช็คเข้าไป อืม สวยไหมทุกคน ไปคนต่อไปเลยจะดีไหม อ่า มาแล้วค่ะ อันนี้ให้มันกี่คะแนนดีสี่คะแนนดีกว่าเนาะ <coughs> เราให้สี่คะแนนทุกคน ทั้งหมดแล้วมีแค่สองคนเอ้า คนนี้ให้อันดับหนึ่งเหรอ อะไรอ่ะ เราจะอันดับเราบอกแล้วว่าเราได้อันดับที่สองเยอะแสดงว่ามีคนได้แข่งก็แค่ สองคนเนี่ยนะ แล้วก้าวไปแล้ว การแข่งขันจะเริ่มในไม่ช้านี้ ทีมที่เคียที่คือทีมคืออะไรอ่ะ วาย สองคือ คืออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคนเราทำตามไม่ก็ได้ เอาตามนะอุ้ย ไม่สวยเลย เอาตาแรกทุกคนสวยแล้ว อายแชโดว์นะคะอายแชโดว์ เอาอะไรดี เลยมีสีนี้ด้วย อืม ก็สวยเลยทุกคน เอาละเอาอันนี้ก็ได้ เราจะเอาปากสีนี้ทุกคนเพราะมันดูฉ่ำเวอร์มากสวย โอเค ต่อไปก็จะเป็นทรงผมของเรานะ ทรงผม เราจะทรงผมนะทุกคนเราทรงผม เอาทรงผมนี้แหละทุกคนไม่ได้ว่าแต่วิดีโอต่อไปก็จะเป็นแต่งชุดนะ เอาไหมนะ
คนจะมีน้ำใจจริงๆ รู้แบบนี้เนี่ยก็เลยมาบอก
ถ้านั้นเราแต่สวยไปก็ได้
ให้เจ้านายยกสมบัติ
ไกลๆนะทุกคนเอาแบบสวยๆไปเลย
ซึ่งตอนนี้นะป้าติ๋มจะกลายเป็นเศรษฐีแบบ
นี่นะทุกคนขอให้รองเท้าก่อนรองเท้าแบบส้นสูงเลยนะคะทุกคน
ไม่เปลี่ยนไปจากเดิม
อีนี้ได้อยู่เป็นสีชมพูนะ ต่อไปก็เป็นกระเป๋าสีแดงไปแล้วนะทุกคน กระเป๋าแบรนด์เนมไม่รู้กระเป๋าแบรนด์เนมหรือเปล่านะ แต่วันนี้สิ่งหนึ่งดูไม่สวยนะทรงผมมันดูไม่สวยทุกคน เอาทรงนี้หรือเอาทรงนี้ดีอะ ไม่เอาทรงไหนดีอะทุกคน เราเลือกไม่ถูกอะมันมีแต่อัน ไม่สวยหมดเลยอะ แต่ก็สวยนะอันนี้ได้ไหมไม่ได้ ลองเอาอันนี้สิ นี่ได้อยู่นะเนี่ยเท่ากับสีแดงด้วยโอเค อันนี้จะเป็นชุด วี ไอ พี นะคะ อุ้ย วี ไอ พี ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยชุด วี ไอ พี เนี่ย อุ้ยสวยอะทุกคน เนี่ยทุกคนที่เราเล่นมากี่ครั้งเราก็ไม่รู้นะแต่ที่รู้เป็นรู้ว่าเป็นห้าครั้งแล้วทุกคนที่เรารู้มาดาวของเราทุกคนได้หนึ่งร้อยสิบแปดนะคะ แต่เราไม่รู้นะว่าเอ๊ะว่ามันซื้ออะไรได้บ้างแล้วทุกคน เขาก็ เอาไปอย่างไรทุกคน ส่วนลดลด เดี๋ยวนะอะไรเดี๋ยวนะ อันดับแต่งหน้าคนใหม่ ศิลปะกำลังเพิ่มขึ้น สไตลิสต์ใหม่ ช่างฝีมือเก๋ไก๋อุ้ยเก๋ไก๋ด้วยทุกคน นี่หนึ่งพันบวกห้าอันนี้ส่วนลบห้าสิบสุ ห้าสิบบวกสองร้อยบวกห้าร้อยบวกหนึ่งพันบวก มามาสเตอร์ เมคอัพ เมเวน หนึ่งพันห้าร้อยบวกศาสตราจารย์ ด้านความงามสูงสุดนะทุกคน เอาเอาคนเฮ้ย อ่าอยู่นั่นแหละทุกคนแล้วเราเพิ่งมารู้ นะคะขอกดก่อน ทีมเอ้ยอันนี้เหลือห้าวิแล้วทุกคนสี่สามสองหนึ่งไปเลยค่ะทุกคน let's go อือหือฉันเป็นคนแรกแล้วอะอะไรวะเนี่ย น่าจะคนแรกหมดเลย คุณกำลังมองหาไปเลยไปเลย เจ็ดหกห้าสี่สามสามสามสองหนึ่งไป ไปคนนึงไปเลยจ้าโอ้ย เฮ้ยทรงผมช่วยเราเว้ย ให้สามคนแล้วกันนะ ทรงผมมันดูไม่สวยนะ มันก็เท่อยู่นิดนึงวะ
พระบอกว่า เห็นว่ารถมันสวยดีอยากรู้ว่าแข็งแรงหรือเปล่า เฮ้ย เธอเลยบอกว่าหลวงพี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ รถคันนี้มันเป็นของเธอ
จะทำอะไร
พระตอบกลับมาว่าทำไม
อ่ะ มีไหมมีอีกทุกคนฮัลโหล
ทำไมจะทุบไม่ได้ ทุบมาแล้วตั้งหลายคัน แล้วจากนั้น
อื อ
พระก็เดินไปหยิบยาดมมาถือ
สวยนะคะเธอ
แล้วก็บอกคนขับรถว่า
ให้สามคอละ
ก็เอายาดมแปะหลังรถ
ทรงผมเหมือนเดิม
แต่สักพักเอ้า รถอีกค่ะ เธอเลยหันไปบอกกับคนขับรถของพระว่า
เจ็ด หก ห้าสี่สามสอง
ทำไมถึง ขับรถแล้วคุยกับคน
หนึ่ง
นี่นะคะก็เลย
อุ้ย
รถขึ้นรถไป แต่พระก็ไม่ยอม
คนหนึ่งค่ะ
ว่า
อุ๊ยเซ็กซี่เวอร์นะ ไอซีไอซี
ไม่ได้เอาให้ดู
มันเกี่ยวกับ ไอกางเกงอะทุกคนมันดูแบบ
เหลือก็เห็นความ
ยังไงไม่รู้อะเอ้ยไม่ได้
ในพระเป็นเยอะ
สี่สามสองไปเลย ถ้าสองแล้วทุกคนมันก็จะไปเลยหมดแล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้คือหมดแล้วทุกคน อุ๊ยเอา เธอฉันไม่ได้อันดับอะไรเลยอะเธอ แสดงว่าฉันตกรอบเหรอศิลปะกำลังเพิ่มขึ้นแสดงว่าฉันเป็นศิลปะที่กำลังเพิ่มขึ้นเหรอเนี่ย แล้วเธอดูแบบแต่งหน้าใหม่อุ๊ย แต่งหน้าใหม่ ไม่ ไม่ได้มันดูดิตอนนี้เล่นเกมแบบทีมปาร์ตี้ไนท์อุ้ยปาร์ตี้ไนท์โอ้โห
แต่จังหวะ
มันก็สามารถ ทำให้เซ็กซี่ได้ทุกคน
ไปตรวจ
นี่มันชุด วี ไอ พี นี่ เดี๋ยวเอาผมว่าไม่รู้จะทำอะไรก่อนแล้วทุกคน ทรงผม เอาผมนี้ละกัน แต่ก็เป็นบอลลอนนะ นี่ผมสีนี้ไหมหรือสีนี้ สีนี้ดีกว่าเป็นบีบาร์บี้เกิร์ลเลย
โทรศัพท์ไป
เบียร์บาร์บี้เกิร์ลแต่ที่จริงมันต้องเป็นปาร์ตี้ของแต่ไม่เป็นไรเราทำแค่ทรงผมเฉยแต่ชุดต้องแบบเซ็กซี่ได้เท่านั้นนะ
นะคะจริงๆแล้ว มีก็เป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาล
Be the Barbie girl เออของมันขาวขึ้น
ที่เราสมุทรปราการ
ขอเป็นกระเป๋าสีแดงเหมือนเดิมแล้วกันนะ เพราะว่ามันดูเวอร์ดี อันนี้เป็นอะไรดีหรือไม่มีอีก ทุกคนเดี๋ยวขอดูก่อนนะข้าง นะ หูกระต่ายไม่เอาไม่มี งั้นฉันไม่เอา มันรองเท้าอันนี้เลยจ้า หาชุดแต่ฉันจะไม่เอาชุดมาแล้วนะทุกคน จะไม่เอาชุดนั้นเลยเราจะเอาชุดนี้ ก็ไม่ใช่อันนี้
คุณผู้ชมไปนะคะ
อันนี้ชุดตุ๊กตา
ที่สมุทรปราการใช่ไหมคะ
สวยไหมอ่ะ
ไปที่วัดที่สมุ อยู่กลางจอเลย
น่าจะได้นะทุกคน
แล้วก็ กล้องวงจรปิด
น่าจะได้
แปลกๆนะคะตรงนี้ เดี๋ยวดูนะคะว่า
โอ้น่าจะได้นะ
เรื่องนี้มีพฤติกรรมยังไง
ได้อยู่นะ อุ้ยได้อยู่สวยด้วยน้องน่ารักด้วยแบบ ปุ้มปุ้ยตุ้ยนุ้ยอ่ะ อืมก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน
โมโม
ก็สวยนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเอาอะไรเพิ่มอีกไหมอ่ะ
สมุทรสงคราม มีคนไปรุมกัน
มันมีเยอะเลยนะทุกคน
มีพัดลม
เดี๋ยวเราขอไปดูแบบ พวกเสื้อก่อนนะ
อุ้ย
ดูดิว่ามันเสื้อไหนเซ็กซี่บ้างเผื่อเราจะได้เอาวันนั้น
นั้นก็ว่ากันถึงตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการไปที่วัดก็ไปตรวจสอบนะคะเจ้าอาวาสบอกว่าพระรูปนี้บวชมาสิบเอ็ดปีแล้วค่ะก่อนหน้านี้ก็
เฮ้ย
แต่ช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาก็มีอาการแปลกๆ
มีเสื้อนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยก็เสื้อนี้ก็ได้นะ
ทำให้
ทุกคนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวห้าสิบหกแล้ววันนึงขอขอขอยกเลิกชุดนี้ก่อน
ที่พบต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ หมอหมอ
อืม เป็นไงล่ะทุกคน
พอจะ มีโทรศัพท์ได้ไหม อืม คุยกันได้ คุยกัน เดี๋ยวลองคุยกับหมอปลาดูนะ
น่าจะได้อยู่ สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด สิบหก สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสอง สิบเอ็ดสิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่ สามสอง หนึ่งศูนย์ไป อืมฉันเป็นคนแรกเลยแก สวยไหมล่ะ
ก็คุณผู้ชมคงฟังไม่เข้าใจนะคะว่ามีคนที่งงงยิ้มทั้งงงนะคะว่าพระรูปนี้คืออะไรกันแน่ ที่เกิดมาว่า
ปาร์ตี้ night ด้วยนะคืนคืนปาร์ตี้มันกำลังมองกันเลยแต่แต่
มี
อะไรฮะ เท่นะชุดปาร์ตี้ของเธอ ฉันให้ศูนย์ฉันให้สองก็แล้วกันนะ
คน
ปาร์ตี้ก็บอกอยู่ว่าเป็นปาร์ตี้ทีมปาร์ตี้
อยู่ มีเรื่อง เรานะคะ ทีนี้ล่าสุด เมื่อหกโมงเย็น พระรูปนี้ถึงวัดหมอปลาแล้วค่ะ หมอปลาก็เล่าให้ฟังว่า
ให้ศูนย์ดีกว่าเลย
อยู่ๆ
ให้หนึ่ง
เวลาไปดูทีเป็นยังไงบ้างหลักสูตรดูนั่งดื่มเครื่องดื่ม
เออ
นั่งดื่มกาแฟ
อืมที่สาม
แล้วบอก ก็คือบอกว่า
ที่สองมัน
บุหรี่ใช่ไหมเขาบอกจริงๆเขาจะลดเขา
ที่สามทุกคน อืม
หมอปลาจริง
ขวาร้ายซ้ายดีโอเคนะคะ
ๆเมื่อรักษา
ชนะ
เชื่อว่ารักษา
ขวาซ้ายดีอุ้ยจำขวาร้ายซ้ายดีไม่ได้โอ้ไปแล้วนะ
อืม
อืมขวาร้ายซ้ายดีนะนี่อ้าวหมดแล้วอ่ะขอโทษละ
คุณผู้ชมไม่รู้ ตีป่วยทางจิตทางประสาท
หมดแล้วทุกคน
แต่เรื่องนี้ก็คือเป็นหมอมาสิบปี
โอ้ โอ้ยมันจะได้ยังไงเขาบอกว่า ปาร์ตี้อ่ะ เขาบอกปาร์ตี้นี่นะอ่ะทุกคนนะมันก็ได้ไม่เคยได้ที่หนึ่งแล้วทุกคนเดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราขอค่อยมาทำนะอ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนบ๊ายบายนะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนบ๊ายบายค่ะ